สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะมาวาดรูปใครดี ไม่รู้นะเนี่ยว่าจะวาดรูปใครก็วาดรูปพี่หนูม่วงไปนะคะ เพราะว่า ก็แบบ เออก็ไหนๆก็แคปรูปพี่เขามาแล้วเนอะ อืมจากนั้นฉันก็ไปเริ่มวาดกันเลยครับ ครับจ๊าบ นะคะทุกคน เนี่ย คือเราเผลอเอาเป็น ยางลบที่มันแบบยางลบที่มันเยอะๆอะยางลบที่มัน กว้างแล้วสำหรับปัดแก้มอะเออมันมีแบบนี้ด้วยนะ ก็ขอแนะนำแอป Procreate นะคะอันนี้แนะนำเฉยๆนะ หรือทุกคนจะไปใช้แอป ไอ พี อันนั้นก็ได้นะคะทุกคนเห็นหน้าแอปมันชื่อ ไอ พี ของพ่อกับแม่เรามีนะคะ iPad ของพ่อกับแม่เราอะแต่เนี่ย iPad เรามันมีแอป Procreate ไง อืม แอปที่เราใช้เป็นก็แอป Procreate กับแอป ไอ พี นะคะทุกคนแต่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 เดี๋ยวคือแอป ไอ พี มันอยู่ในของพ่อกับแม่เราอะค่ะมันอยู่กับ ของพ่อกับแม่เรา มันอยู่ใน iPad เครื่องของพ่อกับแม่เราอะค่ะทุกคน นะคะทุกคนเออต่อไปไปวาดปากเอ้ยพี่พี่ฝนเพิ่งลงคลิปล่าสุด อืมแล้วฉันก็ไปกดกระดิ่งช่องพี่เขาด้วยค่ะทุกคน เออ พอตัด layer ที่เรากำลังวาดออกอะ่ะมันก็จะดูได้ละว่าเราวาดสวยหรือไม่สวยเพราะว่าดูเป็นแบบมีภาพแบบเป็นภาพเขาอยู่มันยังไม่รู้ว่าเป็นภาพพี่หนูม่วงอยู่มันทุกคนก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะอืมก็แบบไม่รู้ว่า มันเป็นยังไง อืม นะแม่บอกให้ไปเปิดพัดลมค่ะทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อืมแม่เราก็นอนอุตูดอยู่ อ่าต่อต่อต่อ มานะคะโคแล้วก็ถึงมา การ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงการระบายสีแล้วนะคะทุกคนเนี่ย อ่ะ อันดับแรกเลย สีม่วงอันนี้ก็ม่วงเกินเฮ้ยเดี๋ยวนะ เออ เอ้ยอะไรเนี่ยยาดาน่ารักอืมก็คือเราก็ลงคลิปวิดีโอสั้นเยอะกว่าคลิปวิดีโออื่นๆเนาะเออ แล้วก็มีอะไรทักมาอีกเมื่อกี้ฉันก็แบบก็เพิ่งทักมาพี่ยาดาน่ารัก อืมแล้วนี่ก็ทักมาอีกแต่ไม่รู้นะทักเรื่องอะไรมันทักเร็วอ่ะแล้วเนี่ยอ่ะดิสนีย์ทักมาแหละ ฉันก็อืมไม่รู้จะคิดยังไง ฉันก็เหนื่อย เหนื่อยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ได้ถอนหายใจพวกคุณที่กำลังจะมาดูคลิปวิดีโอเราแต่เรา หาวค่ะ หาวค่ะ นี่นะคะทุกคนก็มาเลือกสีผิวนะคะแต่เลือกสีผิวมันนานจริงคือไม่รู้ว่าว่า พี่เขาจะผิวเป็นยังไงดีอันนั้นก็สีดอันนู้นก็ ไม่ค่อยดีอันนั้นก็เข้มเกินอันนั้นก็มันเยอะทุกคน แต่ที่รู้ก็คือเราระบายเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาตกแต่งแก้มให้พี่เขานะคะทุกคนอ่ะกว่าจะตกแต่งแก้มเสร็จ ฉันต้องผ่านอะไรหลายอย่างมาจริงๆ นี่นะคะทุกคนนี่จะเป็นน่าจะเป็นการปัดแก้มมาครั้งสุดท้ายแล้วก็นี่ ไปทำหัวใจให้มันดูน่ารัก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 น่ากิ๊นะคะทุกคน เนี่ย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 ทุกคน อ่ะแล้วฉันก็ขออนุญาตทำแบบนี้นะคะทุกคนให้มันดูเหมือนว่าแบบเหมือนไหมอ่ะเหมือนไหมอ่ะ ถ้าเหมือนมันก็เม้นมานะคะทุกคนเหมือนก็เม้นมา ไม่เหมือนก็ไม่ต้อง อ่าเหมือนถ้าเหมือนนะคะกดหนึ่งไม่เหมือนกดสองนะคะทุกคน เมื่อกี้ไปจับไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไมค์เดี๋ยวเราจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไมค์ให้ดูนะทุกคน อันนี้คือจับแบบเบาๆนะอ่ะเบาอีกมีนะเบาอีก เนี่ยเบาสุดแล้วนะเนี่ย เนี่ยเราก็เขียนนะคะเราเราจะเขียนว่าพี่หนูม่วงเก๊งไฮเอ็นคู่จิ้นพี่บอสแต่ กับมันเขียนใหญ่เกินแล้วมันสีอันนั้นเกินสีมันเข้มเกินก็เลยต้องไปดูสีผมของพี่เขามานะคะทุกคน ไปดูสีผมของพี่เขามาเพราะว่า ผมของพี่เขาอ่ะเป็นสีม่วงใช่ไหม ก็ต้องม่วง นั้นแสดงว่าพี่เขาอ่ะชอบสีม่วงไงเราก็เลยโอเคสีม่วงก็สีม่วงแก๊งไฮเอ็น แก๊งไฮเออลืมไปว่าเราดูดสีผิวเราเราเราดูดสีผมพี่เขามาเขียนน่ะเออลืมแก๊งไฮเอ็นคู่จิ้น คู่จิ้น พี่บอส คู่จิ้นพี่บอสนะคะข้อ อันนี้ไม่ได้ถอนหายใจนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ร้องเพลง ไม่ร้องหรอกค่ะทุกคนไม่ร้องหรอก ไม่ร้องหรอกแต่ว่าเราจะเคาะกองจากเก้าอี้ของเรานะคะทุกคน ตุ๊บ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  ขออนุญาตร้องเพลงของคนอื่นนะคะทุกคน อ่าร้อง ไม่ชอบผับชอบบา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 เพลงบ้านนานะคะบ้านนาบ้านทาหรือเปล่าเออน่าจะบ้านนาบ้านทาชอบผับชอบบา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  นี่นะคะพี่หนูม่วงกลายเป็นม่วงจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นม่วงทั้งตัวแล้วนะคะทุกคนแล้วก็กดกลับนะคะทุกคนกดกลับให้พี่เขาไม่ม่วงเลย นี่บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะ